อะ เจ้าหมาน้อย เจ้าจะดุเจ้ากระต่ายน้อยได้ยังไงกัน จับ จี้ จี้จี้จี้ คำแปล ทำไมกระต่ายที่อ่อนแอตัวนั้นสามารถอัปเกรดได้ แต่ข้าไม่ได้ใช่เป็นเพราะว่าเจ้านั้นอ่อนเกินไปใช่ไหม จี้จี้จี้ ข้าทำไมเหมือนจะรู้ว่าเขากำลังด่าข้าอยู่เลย สิ่งมีชีวิตที่เกิดจากเวทมนต์นั้นอัปเกรดได้แล้วเหรอ โจชัว เด็กคนนี้มีอายุเพียงสี่ขวบ ก็สามารถฝึกซ้อมสิ่งมีชีวิตที่เกิดจากเวทมนต์ได้ถึงระดับนี้แล้วเหรอ โจชัว สิ่งมีชีวิตที่เกิดจากเวทมนต์นั้นยังเหนื่อยล้าจากการอัปเกรด ให้ข้ามาช่วยเจ้า เดินไปข้างหน้า เอ๊ะ เสด็จพ่อ แย่แล้ว คำสาปได้เริ่มทำงานอีกแล้ว แต่ว่าเจ้าเฮเดนน้อยก็ไม่ต้องเสียใจมาก เจ้าดูนี่สิ หมีแพนด้าตัวนี้สามารถดูดซับเวทคำสาปในตัวเจ้าได้นะ ถึงแม้ว่าความสามารถในการดูดซับนั้นมีจำกัด แต่ถ้าหากเจ้าเริ่มมีอาการกำเริบก็ให้เขาได้ลองกัดเจ้าดู ลูอิส จะรีบพาโซอีแซนกับโจชัวออกไปจากที่นี่เถอะ เออ ฟาบาท นี่ นี่คือคำสาปเริ่มทำงานแล้วเหรอ เป็นไปได้ยังไง รีบไปสิ เออพะยะค่ะ เอ๊ะ เจ้าหญิงเจน ขอประทานโทษด้วย ข้าขอพาพวกเขาไปก่อนนะ น้องสาวเจน เจ้าต้องระวังตัวด้วยนะ ทำไมเหรอ นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่ องครักษ์ลูอิส เจ้าจะพาพวกเขาไปไหนกัน โซอีเจน ให้แมวของเจ้ากัดข้า อ๋อ ค่ะ ข้าไม่ใช่แมว ชิว หลีตาลง กระโดดขึ้น กัด เอ๊ะ เจ้าหมาน้อย เจ้าหมีแพนด้า เขา เขาได้ไปกัดเสด็จพ่อแล้ว นี่ต้องทำยังไงดีเนี่ย ครั้งที่แล้วที่เขาไปกัดคือตอนที่เสด็จพ่อนั้นอยู่ในสภาพหมดสติอยู่ ไม่รู้ถึงเรื่องนี้เลยนะ และตอนนี้เขาได้ไปกัดเสด็จพ่อตอนที่เขายังตื่นอยู่ นี่ต้องทำยังไงดีล่ะ ดูดซับ ชี้ ใหญ่ขึ้น เหตุการณ์แบบนี้ทำไมรู้สึก ดูไม่ค่อยสบายตาเลย อัปเกรดสำเร็จ ข้าคือทรัพย์สินแผ่นดิน ข้านี่สุดยอด แง่ อะ โอ้ เสด็จพ่อ ใช่หรือไม่ว่าลูกหมาของหนูอัปเกรดแล้วเหมือนกัน <laughs> หมุนตัว ถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยเข้าใจว่าทำไมเสด็จพ่อถึงให้เจ้าหมีแพนด้าน้อยไปกัดเขา แต่การกัดครั้งนี้ของเจ้าหมีแพนด้าน้อยตัวนี้ ไม่ทำให้มันผายลมแฮะ เยี่ยมเลย โซอีเจน สิ่งมีชีวิตที่เกิดจากเวทมนต์ของเจ้านั้นไม่ใช่หมาน้อยนะ แต่เป็นหมีแพนด้าต่างหากล่ะ อะ อย่างที่คิดไว้ไม่มีผิด สิ่งมีชีวิตที่เกิดจากเวทมนต์ตัวนี้ สามารถยับยั้งคำสาปในตัวของข้าได้ เอ๊ะ เสด็จพ่อ อะไรคือหมีแพนด้าหรือเพคะ แกล้งเป็นไม่รู้ ก่อนหน้านี้ข้าได้ตรวจหาอย่างแน่ใจแล้วว่าในโลกนี้ไม่มีสิ่งมีชีวิตที่มีชื่อว่าหมีแพนด้านี่นะ ทุกคนแต่ก็คิดว่าหมีแพนด้าเป็นหมาตัวน้อยที่ดุร้ายตัวหนึ่งที่มีแถบลายขาวดำคละเรียงกันนี้นะ ทำไมเสด็จพ่อถึงพูดขึ้นมาว่าเขาเป็นหมีแพนด้าได้ล่ะ หมีแพนด้าก็คือแมวที่พิเศษมากตัวหนึ่ง แต่ต้องรักษาหน้าไว้ แม้จะไม่รู้ อะ เสด็จพ่อ หนูรู้แล้วค่ะ ที่แท้ก็เป็นแมวนี่เอง ข้าไม่ใช่แมว หมีแพนด้าที่มาจากโลกฝั่งตะวันออกตัวนี้ หลังจากที่ได้ดูดซับเวทคำสาปในตัวข้าแล้ว ยังสามารถที่จะนำไปใช้เอง ทำให้ตนเองสามารถอัปเกรดได้อย่างรวดเร็ว ช่างสุดยอดจริงๆ ดูเหมือนว่าข้าต้องเริ่มวางแผนใหม่เกี่ยวกับแนวทางในการฝึกฝนให้กับโซอีเจนแล้ว ก่อนหน้านี้ได้มองผิดว่ามีสิ่งมีชีวิตที่เกิดจากเวทมนต์ตัวนี้เป็นหมาน้อย จนได้พลาดการฝึกฝนขั้นพื้นฐานไปแล้ว การฝึกฝนในคราวหลังจะต้องหนักขึ้นกว่าเดิมถึงจะถูก ห้องพระบรรทม ไม่ได้ ข้าต้องหาโรต้าเจ้าแก่ตัวนั้นคุยสักหน่อย หยิบของข้ามมิติ ขบคิด ช่างเถอะ ถอนคืน ข้าไปที่นั่นด้วยตัวเองดีกว่า จ้องมอง ห้องนอนของโรต้า ตื่นนั่งอย่างตกใจ อ๋อ ฝ่าบาท ที่ข้าเคารพรัก ท่านทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะ ข้าไม่สบายใจก็เลยมาหาเจ้าคุยด้วย เอิมฝ่าบาทอยากจะคุยเรื่องอะไรหรือพะยะค่ะ ข้ารู้สึกว่าข้าได้ทำหน้าที่ของพระราชาได้อย่างเยี่ยมยอด ข้าได้ขึ้นครองราชย์เมื่อข้ายังสิบเจ็ดปี แม้ยังหนุ่มก็สามารถที่จะทำให้ประเทศที่ไม่แข็งแกร่งที่ตกเป็นอาณานิคมที่สลายเป็นพิเศษ ได้พัฒนาจนกลายเป็นจักรวรรดิที่แข็งแกร่งอันดับสองในปัจจุบัน ข้าคิดว่าข้านั้นสุดยอด โอ้ ฝ่าบาทที่เคารพรักของข้า ท่านนี่สุดยอดจริงๆ เด็กคนนี้เป็นบ้าอะไรกัน มาหาข้ายามดึกดื่นเช่นนี้ก็เพื่อให้ข้าได้ชมเชยเขาเท่านั้นนะ แต่ว่า ข้ารู้สึกในฐานะที่เป็นพ่อนั้นข้าทำได้แย่มาก ฝ่าบาททำไมถึงพูดเช่นนี้พะยะค่ะ แม้ว่าในฐานะพ่อคนหนึ่ง ฝ่าบาทก็มีความละเลยหน้าที่ไปบ้าง แต่นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันนะ ทำไมถึงสามารถทำให้เขาสำนึกได้เพียงนี้ วันนี้พลังเวทของโจชัวเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ไม่เพียงแต่เรียนรู้การสร้างบาเรียได้สำเร็จ ยังทำให้สิ่งมีชีวิตที่เกิดจากเวทมนต์ของตนนั้นอัปเกรด จากสภาพทารกไปเป็นสภาพก่อนเต็มวัย จริงหรือพะยะค่ะ เจ้าชายโจชัวช่างเก่งขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไร นั่นน่ะสิ พวกเราทุกคนต่างคิดว่าเด็กคนนั้นอ่อนแอเกินไป แต่ว่ามีเพียงเด็กผู้เดียวที่รู้สึกว่าโจชัวนั้นเก่งมากตั้งแต่ต้นจนปลาย ให้กำลังใจเขา อยู่ด้วยกับเขา ค้นพบแสงประกายในตัวเขาในตอนที่พวกข้าต่างไม่รู้กัน และทั้งหมดนี้ในฐานะที่เป็นพ่อ ข้าไม่รู้สักอย่าง เด็กที่ฝ่าบาทพูดถึงนั้นเป็นเจ้าหญิงเจนหรือพะยะค่ะ ใช่สิ วันนี้ได้เห็นเขาพยายามที่จะให้กำลังใจกับโจชัว ข้าก็นึกขึ้นได้ว่าในช่วงปีนี้ แม้ว่าข้าจะทนุถนอมโจชัว อบรมสั่งสอนเขาโดยตลอด แต่ก็ไม่เคยพูดกับเขาในเชิงการให้กำลังใจเลย ยิ่งไปกว่านั้น คือถ้าเขาทำผิดอะไร ข้ายังยึดถือหลักการที่เจ้าชายทำผิดกฎหมาย ก็ต้องรับโทษไม่ต่างจากบุคคลทั่วไป เสด็จพ่อ ประทานโทษด้วย ข้าทำผิดแล้ว ร้องไห้อย่างหนัก กลัวสุดขีด โซอีโจชัว เจ้าเป็นเจ้าชายในฐานะที่เป็นผู้สืบทอดบัลลังก์ ยังสามารถทำผิดเรื่องแบบนี้อีกเหรอ กล่าวโทษอย่างรุนแรง สั่งสอนอย่างเย็นชา หยุดร้องซะ เจ้าชายของข้าห้ามร้องไห้มั่วซั่วรู้ไหม ตลอดช่วงเวลาปีนี้ ไม่ว่าเด็กคนนั้นจะร้องไห้จะสร้างปัญหาหรือจะน้อยใจ ข้าก็ไม่เคยที่จะให้กำลังใจเขา และก็ไม่เคยเชยชมเขาเลย ข้าในตลอดช่วงเวลานี้ไม่สามารถนับได้ว่าเป็นพ่อที่ดีอย่างจริงๆ เออ ฝ่าบาท กระหม่อมรู้สึกปลื้มใจนัก ท่านได้เติบใหญ่ขึ้นมาเยอะเลยในค่ำคืนนี้ เฮ้อ อายุก็เกือบจะสามสิบแล้วนะ ยังจะทำตัวเหมือนเด็กอีก ถึงยังไงก็ต้องนอนบนเตียงเดียวกันกับกระหม่อมเหรอ ไม่น่าเลย ที่เมื่อสักครู่ข้ายังชมว่าเขาโตแล้วซะอีก เจ้าเด็กคนนี้ ฝันร้าย เสด็จแม่ เสด็จแม่ เสด็จแม่ครับ เสด็จแม่ท่านอย่าร้องไห้ได้ไหม เอเดนเล่าเรื่องตลกให้ท่านแม่ฟังดีไหม ไปไกลๆ เออเออ เจ้าชาย เจ้าชายเอเดน เออเสด็จแม่ ถ้าหากการตีลูกนั้นสามารถทำให้ท่านแม่สบายใจ ลูกยินยอมที่จะให้ท่านตีลูกทุกวันเลย ฝืนยิ้มเพื่อความรักจากแม่ ใช่สิ ข้าอยากฉีกเจ้า และเขาเป็นชิ้นๆเหลือเกิน ฮึ ก็แค่เด็กคนหนึ่งเฉยๆ จับแน่น ถ้าหากเจ้าทำร้ายเขาจนตาย ข้าก็จะมีอีกคนกับเจ้าก็แล้วกัน เจ้าอย่าคิดนะ ที่จะหนีไปจากมือของข้าในชาตินี้ อะ อะ ผลักออกไป เจ้าไปไกลๆเลยนะ ไปไกลๆอย่างนั้นเลย เสด็จแม่ครับ ท่านหยุดร้องไห้ได้ไหม เอเดนอยากเห็นท่านยิ้มซะเหลือเกิน เสด็จแม่ครับ ตื่นขึ้น เสียงกรน หลับปุ๋ย จ้องมอง เอ๊ะ ห่มให้ดีๆ ช่างเหอะ อย่างน้อย เจ้าก็อยู่เคียงข้างข้า เข้านอนอย่างสบายใจ